สวัสดีครับ วันนี้เราเตรียมส่งงานนะฮะขอบคุณลูกค้าจาก คันไหนล่ะอำเภออะไรสมุทรสาครมากเลยนะฮะเนี่ยลูกค้าซื้อรถอยู่ที่ บางปะอินนะฮะบริษัท เอส ที ซี ก็คุยกันในแชทใน เพจนะครับบอกว่าให้เราจัดการให้หมดทุกอย่างเลยคันนี้หน้า cover ทางร้านเป็นทำนะครับทางร้านสร้างขึ้นมาตั้งแต่ตัวฝายึดแล้วก็บังลมหน้านะครับนี่เป็นอะคริลิกใสก็พ่นขอบสีดำกระจก จากเดิมใช้กระจกเดิมเราก็เปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้งเพื่อจะมามองเป็นกระจกข้างนะครับทำสี ตัวนี้ ลูกค้าให้ทำสีตัว ถังน้ำมันแล้วก็ฝาครอบแล้วก็ทำสีตัว เฟรมข้างหน้าให้เป็นสี เขียวมิ้นท์นะครับนี่เราก็จัดการทำให้เลย คันนี้เป็นสามล้อเครื่องสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับแต่มันความยาวก็ พอๆกับแครี่เลยมา ด้านหน้าแล้วก็ ทำเป็น cover เป็นบังลมให้นะครับนี่ ลูกค้าก็สามารถวิ่ง แมลงก็จะไม่ค่อยค่อยเข้าหรือว่าจะไปทำเป็นใส่พลาสติกใสกัน ฝนได้หลังคานี่ก็เป็นแบบเปิด สองด้านด้านด้านหลังเป็นบานท้ายเป็นคาเฟ่ตัวนี้ด้านในจะเป็นสีครีมนะครับนะจะมีช่องเก็บของ อยู่ด้านข้างด้วยเป็นช่องเก็บของยาวเราจะเสริมตัดด้วยอลูมิเนียมลายเพื่อจะเป็น มิติอ่าตัวนี้ตัวเคาน์เตอร์ตัวนี้เขาตัวเคาน์เตอร์ก็จะมีบาร์ด้านหน้าหนึ่งตัวเอาไว้เสิร์ฟนะครับลูกค้าจะไปขายของ ขายน้ำนะประมาณนี้ตัวนี้ด้านหลังเป็นบานบานคาเฟ่นะฮะบาน บานบนเปิดขึ้น บานล่างก็เปิดเป็นเป็นเปิดสองบานจะมีบานกระทุ้งอยู่ข้างล่างเพื่อจะ ล็อกมีบันไดท้าย บันไดท้ายแล้วก็เชื่อมจากคัสซีตัวรถนะครับแข็งแรงนะขึ้นยืนได้ด้านในก็ไม่มีอะไรนะฮะตัวนี้ก็มีช่องเก็บของแล้วก็ตัดด้วยอะคริลิกสีดำนะครับนี่ ช่องเก็บของ แล้วก็มีเป็นอะคริลิกสีดำนะครับเพื่อจะดูสวยนี่ตรงหัวก็เก็บของได้นะครับ ก็มีปลั๊กไฟมีเบรกเกอร์น้ำเดี๋ยวผม สาธิตให้ดูฝั่งนี้ก็จะมีกระจก มีกระจกบานเลื่อนด้วยหนึ่งบานนะครับเพื่อลูกค้าจะปิดขายฝั่งนี้เพื่อให้รับอากาศได้นะบานเลื่อน ตัวนี้เคาน์เตอร์ก็ยกขึ้นออกมาตรงๆเลยนะครับมันจะมีบ่าแล้วก็ทำขาลองขึ้นมาตัวป้ายด้านหน้าก็สามารถติดป้ายได้ อ่าปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟทางร้านก็จะมีให้ยี่สิบเมตรนะครับเดี๋ยวจำให้ดู ตัวนี้มีไฟนะแล้วก็จะมีสายไฟ ยาวให้ยี่สิบเมตรนะครับก็จะมีปลั๊ก power ปลั๊ก power จะอยู่ด้าน ด้านซ้ายของตัวรถนะ นี่ ก็ ปลั๊กไฟก็จ้ำนี่เราสามเราเปิดสวิตช์ไว้อยู่รอเราเปิดสวิตช์ไว้ทุกอย่างเลยนะมันก็เลยติดไปเลย ตัวไฟ จะเป็นสี warm white นะครับจะเข้ากับสีครีมก็จะดูให้สว่างมากอ่า ตัวสวิตช์ เปิดปิด ตัว main breaker ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะก็มีเต้าเสียบ มีเต้าเสียบตัวเมียแล้วก็สวิตช์ไฟ อยู่ตรงนี้อ่า ตัวเบรกเกอร์น้ำ ก็จะอยู่ตรงนี้ถังน้ำดีถังน้ำเสีย นี่นะฮะ เราทำความสะอาดแล้วก็คือพร้อมส่งถังน้ำดีถังน้ำเสียจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับถังน้ำดีถังน้ำเสียตรงนี้เราก็จะปล่อยโล่งลูกค้าบอกว่าจะเอาถังน้ำแข็งมาวาง ก็สามารถวางได้เลย ฝั่งเคาน์เตอร์ฝั่งนี้นี่เราจะใส่อะคริลิกเป็นบานเลื่อนเมื่อลูกค้าเก็บของที่มิดชิดตัวนี้เขาก็บอกว่าให้ทำเป็นตัวล็อกถังแก๊สนะครับ เราก็สามารถเราก็ทำให้จัดการให้เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับที่ไว้วางใจให้ช่างบอมออโต้ทรัคทำ ขอให้ลูกค้าค้าขายร่ำรวย เจริญเจริญนะให้เฮงรวยๆนะครับรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับมีเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับสวัสดีครับ
I N G just I.